สวัสดีค่
แปด
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ะ
ดีค่ะ
ครับ
เจนุชเป็นยังไงรับตุกตุก
เรียบร้อย มาแล้วค่ะ
เรียบร้อย
มาแล้วบ่ครับ
มาแล้วบอกครับ
จ้ะ
มาเรียบร้อย
มาแล้ว
มาเรียบร้อยงวดที่ผ่านมา
ป๊าด เสียดายเนาะ
เสียดาย
เสียดายสามตัว
เสียดายสามตัวแต่เขาสองตัวอยู่
อ่า เข้าสองตัวอยู่
ครับ รับตุกตุกที่ซื้อแปลกๆเนาะเจเนาะ
โอ้ยรับตุกตุกพุ่น เพิ่นได้เพิ่นได้มื้อสุดท้ายแขนๆเนาะ
อ่า
ป๊าด
ได้สุดท้ายบ่อันสามตัวกิน
แม่นแขนๆเลย ค่าตะนอนหลาย
อืม
มันก็ได้บ่ได้รับตุกๆเลยได้ในโตได้สองตัวนึงเนาะ เสียดาย
วันนี้มาแล้วติเจ
โอ้ย ไปล่ะเบิ่งก่อน น้องลิตาบ่เห็นนำบ่
บุญเสียง
ย่านแต่น้องลิตาเห็นนำเนาะ
ถ้าถ้าให้เพิ่นโทรมาบัดนี้ เบิกทรัพย์โทรตามให้แม่นบ่มื้อนี้เลยได้แม่นบ่
แม่น
ใจร้อน
ใจร้อน
รอบ่ไหวแล้วติ
ใจร้อนเพิ่นรอบ่ไหว
อ่า
เพิ่นก็แฮ่งฟ้าวแต่เพิ่นแฮ่งเพิ่นแฮ่งเพิ่นอยากบอกอยู่
อ่าเจ้บ่โทรหาเพิ่นเนาะ
ไป แม่น เขาโทรมาก่อนเลย
อืม
นานโทรแล้วโทรมาเอา แล้วโทรมาหาก่อนเลย
อืม
เจ้ได้แล้วบ่
ได้แล้วจ้ะ
รับตุกๆได้แล้วใจเย็นๆพี่น้อง
แม่น ได้ ใจเย็น
พุ่นน่ะเบิ่งแล้วเสียงกระทักกระทันอยู่พุ่นเอาไว้ใส่ก็บ่คัก
<laughs> แม่นหยังคือเสียงดีแท้น้อ
โอ้ยบ่เสี่ยงจั่งใด
แฮงเสียงแฮงอยากรู้จัก
ของ เอ้
ย่านไผเห็น
บาด
ย
นำ
ฮะ
ย่านไผเห็นนำ
แอนน้องลิตาเห็นนำ
โอ้เสียงน้องลิต้า
<laughs>
เดี๋ยวประชันกันบ่
เสียงน้องลิตาตัวเนาะ ประชันกันกับน้องลิตาอยู่
อ่า
หมื่นเปอร์เซ็นต์เนาะ เออพันเพิ่นร้อยล้านเปอร์เซ็นต์พู้นเนาะ
บ่
เจ้าของร้อยเปอร์เซ็นต์หนึ่งเนาะ
ก็เสียงตัวติ
แม่น เอ้า
ตัวมีตัวใดแน่ล่ะเจ้เพิ่นโทรมาบอกเจ้
อืมก็ได้ยามเบิ่งเนาะบัด
โอ้โห
โอ้ยบาด
แย้มคักเนาะพุ่นน่ะ
ย้านแต่หมู่เห็นนำ
สองตัวก็มีหกเจ็ดกับเก้าเจ็ด
อืม สามตัวเด้เจ้
สามสามตัวก็ศูนย์หก
ดังๆเฮาดังๆ
ศูนย์ศูนย์หกเจ็ดแล้วก็ ศูนย์เก้าสี่แค่นั้นของเพิ่นสามตัว
ศูนย์หกเจ็ด
มีเท่านี้
แม่น
ศูนย์หกเจ็ดกับศูนย์เก้าสี่สองตัวเด้เจ้
แม่น แล้วก็หกเจ็ดกับเก้าเจ็ด
เท่านี้
แม่น ศูนย์เก้าเจ็ดศูนย์หกสี่แค่นั้นล่ะเพิ่นกลับเอาแค่นั้น
อุ้ยรับ
ค่ะ
บ่หลายเดะ
ตุกๆได้มาแล้วพี่น้อง
น้อยๆแข็งๆตัวนี้
น้อยๆแคนๆ
แคนๆหน่อยๆสามตัวเองว่ะ
เอา
เพิ่นโทรมาบอกด่วนๆเลยบ่เก้
ด่วนๆเลย
สดๆร้อนๆ
แล้วสดร้อนๆเมื่อกี้นี่เองเบิกทรัพย์เป็นคนคุยกับเพิ่น
อืม
เมื่อกี้นี่ เจนุชบ่ว่างเจนุชกำลังสิเอาน้ำเข้าห้องน้ำนะก็เลยยากอยู่
ค่ะ
เบิกทรัพย์ก็เลยโทรหาเพิ่นเพิ่นก็เลยบอกเบิกทรัพย์มา
ตัวไหนเก้ย้ำอีกรอบครับ
ศูนย์หกเจ็ด แล้วก็ศูนย์เก้าเจ็ด
อีมีแต่สามตัวเพิ่นโทรมาให้
ศูนย์เก้าสี่ก็มี
มีแต่สามตัวบ่ครับ
แม่นสามตัว เพียงแต่เรามากลับเอาซื่อ
รอบนี้เพิ่นสิมั่นใจบ่ฮึเจ้ เจ้โทรย้ำเพิ่นให้แหน่เด้อ
เดี๋ยวก็สิย้ำให้อีกอยู่
อืม
ถ้าเพิ่นย้ำก็คือวันที่สิบห้าปังไว้เอง
อืม หาโค้งสุดท้ายเพิ่นมีเด็ดๆมาประกอบอีกเนาะ
เน้นเน้น
แม่น
อืม แต่ว่ารอบนี้นี่คือเพิ่นให้มาแล้ว
แม่น
ก็บ่หลายหางเดะล่ะเจ้
บ่ บ่หลายหางเดะ เพียงแต่เรา มันเป็นเลขสองชุดหนึ่ง
ค่ะ มาขยายให้อั่น
เพียงแต่เรากลับเอาซื่อเพียงแต่เราขยายไปซื่อ
กันไว้เนาะ
แม่น
เผื่อมันบ่เข้าสามห่ามันมาสองตัวเราก็ต้องขยายกันไว้
ถูกต้อง
อันนี้เป็นเลขพี่ชายบ่ครับเจ้
แม่น เลขพี่ชาย
จากกรุงเทพบ่ครับ
แม่นจากกรุงเทพ
เลาถูกมาแล้วจักงวดเจ้
โอ้ เรื่องเสียอย่าเว้าเถาะ เอาเว้าเลาถูก
นับหลง
เออ เลาถูกดู๋
เพิ่นถือหลายบ่เจ้
ป๊าด มันถูกบ่แม่นน้อยน้อยเด้องวดนี้ก็ดาย
ถือหลายจักแสนครับจักล้าน
แสน หลักแสนขึ้นพู้นน่ะ
หลักแสนขึ้น
แม่น เลขของเลาว่าหั้นน่ะ
คือได้ยินว่าถูกสามตัวมาติดต่อกันสองงวดแล้ว
แม่น
คักเนาะ
โตดีดีเลาก็บ่นั่นก็บ่ แต่ก่อนก็บ่ได้สนใจเลาเนาะ เลาก็โทรว่าอ้ายถูกอยู่ เลาก็บอกตลอดเดะว่าเลาถูก
อืม
อื้อ
โทรมาก็บ่รับว่าซั้นเลาจ่ม
แม่น <laughs> นอน
วันนี้เลาเลยโทรมาบอก
แม่นโทร
อืม
เพิ่นก็เลยโทรบอกเบิกทรัพย์
อืม
ย้านนอนอีกบ่ <laughs>
งวดก่อนงวดก่อนนี่เลาโทรหาเจ้โดยตรงเลยแม่นบ่
อืม
แม่น
เลาอยากให้ได้เนาะ
เลาอยากให้ได้นำ
อืม
มื้อตอนนอนอยู่หั้น บ่เอาเลขบ่ บ่เอาว่าว่าน่ะ
อืม
อืม
จ่มว่า
อ้ายจมให้
ก็เลยอ้ายจ่มให้ ก็เลยว่า นอนอยู่เลย
อา
ข้าต้องนอนอยู่หั้น ยามใดมันสิร่ำสิรวยพู้นล่ะวะ
อา
อืม
อ้ายบอก
เลาสูนเนาะเลาอยากให้รวย
เลาสูน เลาอยากให้ได้เอ๊ะนำ
อยากให้น้องได้
อา
แม่น งวดนี้เลาก็ออกให้มาซะ
อืม
ของเรา
เน้นๆซะ
อืม ของเรานั่นนี่ ถ้าแม่นเรา ถ้าเราเน้น
พู้นน่ะ ท่า
เงียบเบิ่งความเด้
ลี ย้านแต่หมู่เห็นนำเดะเดี๋ยวนี้
อืม คานแต่เห็นนำ
อือ
เอิ้นนั่งอยู่ข้างหลังบ่เห็นจั่งใดพู้นนั่งอยู่ข้างหลังพู้นน่ะ
อ๋อ
นั่งเทอเลยพู้น
สิบ่สู้ร้อยล้านเปอร์เซ็นต์พู้นเดะนี่
<laughs> บ่สู้ร้อยล้านเปอร์เซ็นต์
อา
อันนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์หนึ่งเนาะ
อา
อันนั้นร้อยล้านเนาะ
ลองเบิ่งตั่ว
แม่นก็
สู้ให้ได้เด้อเจ้า
ก็ เอ้ยก็หก
เพิ่นมั่นใจบ่เก้งวดนี้
เจ้
ฮะ
รับตุกๆเพิ่นมั่นใจบ่ครับ
ก็ว่าในอันนี้นำเจ๊นุชน่ะ มั่นใจอยู่เดะ
ส่วนตัวเพิ่นน่ะเพิ่นจะปล่อยมา
ของเรา ถ้าเราปล่อยตัวใดคือของเรา มั่นใจ
มั่นใจ
แม่น เราถึงส่งมา
ซื้อแล้วนี่สั่งลาบกินถาเลยบ่เจ๊
ว้าย สั่งลาบท่าเลย ถ้าเราได้จัดการ ถ้าเราได้จัดออกไปแล้ว
สั่งสุดใหญ่กินถาเลยแม่นบ่
คันละ
แม่น
คันเลาบ่มั่นใจเลาบ่ปล่อยมาให้
แม่น ถ้าเราบ่มั่นใจเราบ่ปล่อยเลขเด็ดขาด
ครับ
เลาเป็นคนแบบ ถ้ามั่นใจปึ๊บก็โทรมาเลยจั่งซี้นะ
เพิ่นเน้นให้พร้อมบ่เจ๊งวดนี้
โอ้ เลาก็เน้นอยู่เดะล่ะ เลาก็เน้นของเลาอยู่
เออ
พู้นน่ะ
ส่ง
อ่า โอ้พี่น้อง เอฟ ซี ว่าปันไดน้อสิเห็นว่าซั่นเด้อ
อยากเห็นท่านี้เดียวนี่
ฟังแต่ว่ารับรับ
จ้า
เรียกว่ารับตุกๆเนาะก็ต้องรับก่อนล่ะเนาะ
อ่า
อยากเห็น
ขอเวลาจักหน่อยเด้อพี่น้องขอเวลาแป๊บนึง
ผู้ใดก็บ่เห็นเด้อ
เอา
อยู่ในนี่
ตัวใดเนี่ยก็
มีตัวใดเนี่ยเว้าสู่พี่น้องฟังแหน่
อยากเห็น อยากเห็น
หกเจ็ด
ฮะ
ศูนย์หกอะไรวะ
บด
ศูนย์หกเจ็ด
แม่ อ่า
กับ
เปิดเปิดออกมาอ่านสู่พี่น้องฟังรถ
ศูนย์เก้าสี่
เออ
แล้วก็ศูนย์เก้าเจ็ดแค่นั้นล่ะเพิ่นมา
มีมี มีสามตัวมีจักชุดเจ๊
สามสามตัวมีอยู่เพิ่นนั่นมีศูนย์หกเจ็ดที่เพิ่นนั่นป้ายแบบวงไว้เนาะ
วงไว้
วงไว้ศูนย์หกเจ็ด
ครับ
กับศูนย์เก้าสี่
ครับ
แล้วก็สองตัวหกเจ็ด ที่เราวงได้
วงไว้นี่พันคูณพันบ่เจ๊หรือจังได
พันคูณพันที่วงไว้
ครับ
ตัวรองก็มีศูนย์เก้าเจ็ดศูนย์หกสี่
ครับ
แล้วก็เก้าเจ็ด
มายกมาบาดนี้ยกยกมาโอ้ยใจสิขาดแล้ว
แค่นั้น เออ
ขอเบิ่งแหน่ ขอ
เสียง
เบิ่ง
เบิ่งแหน่
หลาน
แล้วบ่
พี่น้องอยากเบิ่งแล้ว
อ่า
อยาก
ขอเบิ่ง
อยาก
เบิ้งอยาก
ขอเบิ่ง
เห็นอยากเห็น
เบิ้งอยากเบิ่งแล้ว เสียงน้องลิต้าได้เดี๋ยวนี้
เอาโอ้ยปิวไปแล้ว
เสียงก็ซื่อแล้ว
เอามาแล้วมาแล้วพี่น้อง
เสียงดีหลาย
มึงไผ
เออเอาไว้ก่อนเอาไว้
เอาไว้ก่อน
เอายกตัวนี้ก่อน
ยกยก
เอานี่
เอา
อ้
เอา
เปิดผ้าอบแล้วพี่น้อง
าวนั่นบานนี้
อืม
เปิดผ้าอบพบโชคแล้ว
มาแล้ว
เสียงกระทักกระทันย่านแต่น้องลิต้าเห็นดิ
อืม
ตัววงกลมนี่พันคูณพันบ่แก
เลย
แม่น
พันคูณพันไปเลย
ศูนย์หกเจ็ด
รับตุกตุก
ศูนย์เก้าเจ็ด
งวดนี้เจ๊ จัดหนักเลยบ่เจ๊
จัดหนักแล้วบ่นอนละมื้อนี้งวดนี้
บ่นอน
อย่านอนเด้อ
<laughs>
พลาดโอกาสดิ
หาโค้งสุดท้ายบ่ได้น้ำเพิ่น
แม่น
รับตุกตุกนี่ศูนย์หกเจ็ด
รับตุกตุกมาแล้วพี่น้อง
ศูนย์เก้าสี่ ตกกันนะศูนย์เก้าเจ็ดมันว่าเจ๊
แต่ว่าเก้า
แม่น
ศูนย์
สี่เพิ่นคือบ่เอาเหรอ
ศูนย์ หกสี่
เพิ่นคือเอาแต่หกเจ็ด
บ่ตัดเนาะ
เอาหกเจ็ดเก้าเจ็ดบ่เจ๊วงกลมไปที่หกเจ็ด
นั่นล่ะ
เก้าสี่เพิ่นบ่ตัดให้
เพิ่นบอกให้ตัดเอาบ่
อืมตัดออกมาแล้วนี่
ให้พี่น้องเพิ่นตัดเอาเนาะเจ๊เนาะ
รับตุกๆนะครับ มาแล้วเด้อครับ พี่น้องมาด่วนๆ ตัวมักตัวสอบตัววงกลม รับตุกๆ
มักตัวใดล่ะเจ๊
รับตุกๆอ่ะ
มักคักคักอื้อ
ศูนย์หกเจ็ด
มักแรง
จับขึ้นไปทั้งเทิงนี่ มาเออ มือบางทั้งนั้น ลงมาจากน้อยทั้งนี้ บ่ทั้งนี้เอาเออ
ครับพี่น้องก็เป็นแนวทาง รับตุกตุกเกตนุดเอามาฝากนะครับนำไปพิจารณาเบิ่งนะครับ มักกะจัดคัดกะพาน ท้ายคลิปก็ขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ
ศูนย์หกเจ็ดพุ่นน่ะ